สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดียามแรงๆอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อืม ได้อ้วนโอ้ยแล่นจนขี้ดินง่ายพี่น้อง เกลือไก่ก่อนพี่น้องวันใหม่ได้แม่ วันใหม่เด้ เกลือไก่ก่อนพี่น้อง ยายอ้วนเกลือไก่ สบายดีเด้อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้อง ไก่ก็มีแต่รุ่นขึ้นใหม่พี่น้อง มีแต่รุ่นขึ้นใหม่ โอ้ เกลือมือละกะตากะตาพี่น้องเอ้ย เขานี่เบิดย่อนไก่แหละพี่น้อง คนกินกับไก่กินนะสู่ไก่กินบ่ได้ซ้ำ <laughs> ไก่กินหลายกว่าคนพี่น้องเอ้ย สบายดียามแรงๆใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มๆเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องตกพอปล่อยๆบ่ตกแห้ง ออกมาไร่มานาพี่น้อง อีกบ่นานก็สงกรานต์สิมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เทศกาลสงกรานต์ แลงนี่บ่แพงก็สิไปหาเยื่องแมงจักจั่นพี่น้องหาบักจักจั่นคือเก่า จุ่มไผจุ่มมันพี่น้อง บ่แพงอยากคิดอยากเฮ็ดฟาร์มไก่ลาดอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคอกให้ดีๆแล้วก็ คือสิเลี้ยงได้หลายเนาะพี่น้องเนาะใส่คอก คิดอยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีงบประมาณเฮ็ดฟาร์มไก่ลาดขาย ฟาร์มไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่ไทยนี่แพงแพงพี่น้องเอ้ยไก่บ้านนี่ บ่แพงเคยซื้อเนาะอยู่ตลาดสี่มุมเมือง โอ้ยพี่น้องเอ้ยราคาบ่ต้องห่วงทางประเทศไทย น้องวันใหม่เมื่อแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ออกมาเนาะ ปีนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นหลายขนาดประชากรไก่ของบ่าวแพงก็ได้ ยายอ้วนเฮ็ดหยังกินแลงเด้ เดี๋ยวฮอดยามหน้านี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยตกกะนี่ ไก่หลายแนวนี่ลำบาก เฮ็ดหยังกินแลงแม่ ยายอ้วนเฮ็ดหยังพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง เฮ็ดหยังกินแลงเด้ บ่เสียงหมาน้อย ต้นน่ะเด้แม่
อยู่ในของน่ะ
อ๋อโธ่ปิ้งไก่อีกแล้วพี่น้อง ปิ้งไก่แกงหน่อไม้
ย่างกัน สบายดีพี่น้องในแกงหน่อไม้
โอ้เต็มหม้ออ่ะ
ปิ้งไก่
ไก่ในเฮือนนี่แม่
อืมของเพื่อน
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เหลืองอ่อยหอย
มกไข่มัน
มกไข่โอ้โถยังไก่แม่ไข่
แม่
ทอดไก่แม่ไข่ ปิ้งไก่บ้านพี่น้องแซ่บๆหอมหอยๆมัก
นี่ลาบซอยปลา
เออตัว เอาปลามาแต่ใช้มาเห็ดลาบซอย
พอซื้อเลย
บ่อึดของกินพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องอยู่ลาว ฮ้อนคักฮ้อน
ฝนตกมาแล้ว
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วจากจาก
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
ตกกับบ่แห้ง
ตกก็ตกบ่แห้ง ปิ้งไก่
เรื่องหอยพี่น้อง
บ่แพงสิกินกิ้งปิ้งไก่กับแกงหน่อไม้ถุงพี่น้อง
แกงใส่เห็ดเข็ม
ปิ้งไก่ใหญ่ ปิ้งขายจะว่าได้ขายดีไปจากไหน
ได้ขายแหละหักแม่บ่มีเวลาเห็ดนี่ตี
บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
ยาก
ยากเวียก โอ้ มันฮ้อนแน่นี่ไขมันใหญ่อวดละลาย มันแห้ง โอ้ไหห้องอยู่ห้องน้ำ คืนนี้มันไหอยู่แม่
ให้แหละโทรว่าสิให้เอาผมออกมาให้มันนอนอยู่ห้องน้ำ
มาหน่อยบ่แพงพี่น้อง นี่ มาหน่อยพี่น้อง พิษบูพี่น้องเอ้ย
แม่มันตายป่า
พิษบูแม่ตายเลยแม่เสียเลย เอามาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย
มาแต่หมก
มามุกเอามาแต่มุกดาหาร
แม่มันขาดแคลเซียมคลอดลูกก็เลยตายเอาไปหาหมอนำบ่ทัน
อืม อื มยายอ้วนเลี้ยงนมให้นมอย่างดีพี่น้องเอ้ย โอ้หิว
นมกระป๋องสองร้อยหกสิบ
ปวน <laughs> กินนมกับปองหิวนมเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ เกลือก่อน
หิวนมแล้วมา
โอ้พี่น้อง
หิวหิว
<laughs> หิวนม พวก แม่
ของเกลือนะให้นอนเอาอัน
แม่ตายพี่น้องเอ้ยแม่
เอาผ้าแพรนูนให้แล้วก็กอดเต้านมกิน
กอดกินคือคน แม่ตายพี่น้อง แม่น้องออมสินพี่น้องฝากมาให้เนาะแม่มันตายอยู่มุกดาหาร ฝากมาให้ยายอ้วนเลี้ยง พิษบู โอแมนพิษบูของแท้ดอกพี่น้องเอ้ยลูกสอด ยายอ้วนเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ไข่มดแดงจังว่าตึงบ่จักแม่
โอ้ยว่าวนึกตื่นจนมันเป็นเป๊ะ
ยามนี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องของบ่าวแพงตัวนี้ อืมเป็นตะแพง อืมกินกินนมกล่องคือกัน มาแต่ละตัวมีแต่ตัวอ้วนพี่น้องมาใหญ่อ้วน เลี้ยงดี มาเล่นน้ำหนองเด้อ ไปหัดเบิ่งควายก็พี่น้อง หน้าบ่แพงมีแต่พุ่นพี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ย พุ่นขี้งัวขี้ควายหลาย เขาก็งามป๊อดดอกกระแดง เบิ่งควายก่อนพี่น้อง อืม พากันลงมาละ กินหญ้างองแงงงองแงงลงมาแล้ว โอ้โธ่ผักกระโดนพี่น้องเอ้ย กินกับลาบปลาเด้ เก็บผักกระโดนไปกินกับ ลาบซอยปลาก่อนพี่น้อง งามงาม จะหยาดงามพี่น้อง ผักธรรมศาสตร์ งามคักขนาด พากันลงมาแล้ว มาหาเหล็ก ยามนี่ก็สิพร้อมแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนาแล้ง หญ้าฮอดบ่มีพี่น้องเบิ่งนั้นมีแต่ตอเพือง ลงลงลง เถิกใหญ่ บ่อ้วนพี่น้องเอ้ยยามแล้งควายก็ได้ ไหลลงไปขอกก่อนพี่น้อง ยายอ้วนก็ย่างไก่ปิ้งไก่พี่น้องมันสวดสวด กินข้าวกับปิ้งไก่กับลาบปลา ห่อผักกระโดนพี่น้องลาบซอยปลา ตัวผู้ที่เลี้ยงยากพี่น้องเอ้ยปล่อยบ่ได้ยามแลง ลงไปลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหลไปขอกก่อนพี่น้อง เสียงมันกระลงปงเป่งปงเป่ง โอเคพี่น้อง ปลาไหวนะให้กินหญ้าอยู่นี่ บ่าวแพงสิไปกินข้าวก่อนปลาโถกามาเอาไก่หน่อย บรรยากาศ หนาแล้ง เดี๋ยวก็ฮอดสงกรานต์แล้ว เล่นสงกรานต์ซะเด้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงในพี่น้องพบเพาะกันคลิปหน้า สบายดีสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะทางไทยนำ ลาวนำเนาะ เบิดทุกๆประเทศพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม สบายดีสบายดี